สวัสดีครับ เรื่องไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถควบคุมมันได้ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้าง
ที่เขาเรียกกันว่าภัยเงียบ ก็เพราะว่าเจ้าภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่มีอาการอะไรแสดงออกมาให้เรารู้ตัวเลยครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการทำความเข้าใจเรื่องนี้ถึงสำคัญมากๆเลย แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าร่างกายก็แข็งแรงดีอยู่นะ
เอาละครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ เราจะค่อยๆ ไปทำความเข้าใจพร้อมๆ กันนะฮะ เริ่มจากไอ้เจ้าภัยเงียบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะไปดูตัวเลขที่ใช้ชี้วัดความเสี่ยงกันครับ ว่าแบบไหนถึงจะอันตราย ผลกระทบของมันน่ากังวลแค่ไหน และที่สำคัญที่สุดเลย คือเราจะรับมือกับมันได้ยังไง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า มาดูกันครับ ว่าเวลาที่เราพูดคำว่า ไขมันในเลือดสูงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่
ถ้าเป็นศัพท์ทางการแพทย์เขาจะเรียกว่า hyperlipidemia ครับ พูดง่ายๆเลยนะฮะ มันก็คือภาวะที่ระดับไขมันในเลือดของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือว่าไตรกลีเซอไรด์มันสูงกว่าเกณฑ์ปกตินั่นเอง ซึ่งคุณหมอก็จะวินิจฉัยจากผลตรวจเลือดของเราเนี่ยแหละครับ
โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยว่า แล้วตัวเลขแบบไหนล่ะ ที่มันกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีปัญหาแล้วนะ
ในตารางนี้จะเห็นค่าสำคัญอยู่ สี่ ตัวที่เราต้องรู้จักเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ลองนึกดูว่า แอล ดี แอล หรือไขมันเลวเนี่ย มันก็เหมือนขยะที่คอยจะไปอุดตันท่อในร่างกายเรา ส่วน เอช ดี แอล หรือไขมันดี เจ้านี่คือพระเอกครับ เป็นเหมือนรถเก็บขยะที่คอยเก็บกวาดขยะพวกนั้นทิ้งไป ดังนั้นจะเห็นว่ามีแค่ เอช ดี แอล ตัวเดียวเท่านั้นที่ค่ายิ่งต่ำกลับยิ่งเป็นปัญหา ก็เพราะมันหมายความว่ารถเก็บขยะของเรามีไม่พอนั่นเองครับ
มาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลย คอเลสเตอรอลรวม หรือ total cholesterol นะครับ ตัวเลขสำคัญที่ต้องจำไว้เลยก็คือ สองร้อย ครับ ถ้าค่ามันสูงกว่านี้ก็เป็นสัญญาณเตือนแรกแล้วว่า ปริมาณไขมันโดยรวมในเลือดของเราเนี่ยเริ่มจะมากเกินไปแล้วนะ ระบบจัดการไขมันของร่างกายอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ
ต่อมาก็คือตัวร้ายของเราครับ แอล ดี แอล หรือที่เขาเรียกกันติดปากว่าไขมันเลวนั่นแหละครับ หน้าที่ของมันจริง ๆ คือขนส่งคอเลสเตอรอลไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกายนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีมากเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ มันจะเริ่มไปเกาะสะสมตามผนังหลอดเลือดของเรา นึกภาพเหมือนคราบตะกรันในท่อน้ำเลยครับ ซึ่งนี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแล้วก็ตีบตันในที่สุด
และนี่ก็คือพระเอกของเราครับ เอช ดี แอล หรือไขมันดี ซึ่งจะทำงานตรงกันข้ามกับ แอล ดี แอล เลยครับ คือมันจะคอยเก็บเอาคอเลสเตอรอลส่วนเกิน กลับไปที่ตับเพื่อกำจัดทิ้ง เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากให้ค่านี้มันสูงสูงเข้าไว้ คือต้องสูงกว่า สี่สิบ นะครับ เพื่อจะได้มั่นใจว่าเรามีทีมทำความสะอาดที่แข็งแกร่งพออยู่ในร่างกายของเรานั่นเอง และตัวสุดท้ายครับ ไตรกลีเซอไรด์นี่ก็เป็นไขมันอีกชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราใช้เป็นพลังงานนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่ามันสูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนที่เกินมาเนี่ยมันก็จะถูกเอาไปเก็บไว้ในเซลล์ไขมันครับ ซึ่งมันไม่ได้แค่เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังเกี่ยวพันกับภาวะอื่น ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นการควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยครับ
เห็นตัวเลขพวกนี้แล้วต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ ในใบรายงานผลตรวจสุขภาพนะครับ แต่มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับความเสี่ยงด้านสุขภาพที่ร้ายแรง และอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลย
จากภาพนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับ ถึงอันตรายหลักๆ สอง อย่าง คือไม่ว่าเจ้าพลัคหรือคราบไขมันที่สะสมเนี่ย มันจะไปอุดตันที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ หรือว่าจะไปอุดตันที่หลอดเลือดในสมอง ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ รุนแรงถึงชีวิตได้ทั้งสองทางเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ เรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่มีน้ำหนักเกิน หรือคนอ้วนเท่านั้นหรือเปล่า คนผอมๆไม่ต้องกังวลใช่ไหม และคำตอบก็คือ ใช่เลยครับ คนผอมก็มีความเสี่ยงเช่นกัน คือต้องบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวเพียงอย่างเดียวนะครับ จริงๆ แล้วปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นอายุ ประวัติครอบครัวหรือพันธุกรรม หรือแม้แต่พฤติกรรมการใช้ชีวิต มีผลอย่างมากเลยครับ นั่นก็หมายความว่า รูปร่างภายนอกที่เราเห็นเนี่ย มันบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นข้างในหลอดเลือดของเราไม่ได้เลย เอาละครับ หลังจากที่เราคุยเรื่องน่ากังวลกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาเปลี่ยนโหมดกันดีกว่าครับ มาสู่เรื่องของการลงมือทำ มาดูขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเลยว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อจัดการกับระบบไขมันของเรา มาเริ่มกันที่กลุ่มอาหารจากธรรมชาติ ที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นในกระเทียมเนี่ยก็จะมีสารที่ชื่อว่าอะลิซิน หรืออย่างอะโวคาโดที่เต็มไปด้วยไขมันดี อาหารพวกนี้เนี่ยเขามีสารประกอบที่ออกฤทธิ์ช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ แอล ดี แอล ได้โดยตรงเลยครับ มาต่อกันที่อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอเมก้า สาม ที่อยู่ในปลาที่มีไขมันดี อย่างปลาแซลมอน แล้วก็เบต้ากลูแคนในข้าวโอ๊ต สารพวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับอาวุธสำคัญของเราในการต่อสู้กับคอเลสเตอรอลเลยนะครับ ดังนั้นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยข้าวโอ๊ตสักชามหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องขีดเส้นใต้เน้นๆเลยนะครับ นั่นก็คือการหลีกเลี่ยงไขมันทรานส์ โดยเฉพาะไขมันทรานส์สังเคราะห์ที่มักจะอยู่ในพวกเบเกอรี่ ขนมกรุบกรอบ หรือครีมเทียมต่างๆ คือไขมันพวกนี้เนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ของมันเก็บได้นานขึ้นก็จริง แต่มันเป็นอันตรายต่อระดับไขมันในเลือดของเราอย่างมากเลยครับ นอกจากการกินแล้วเนี่ย การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่คือแผน หก ข้อง่ายๆ ที่เหมือนเป็น checklist สุขภาพแบบองค์รวมเลย ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละข้อเนี่ยมันส่งผลดีโดยตรงต่อระดับไขมันในเลือดของเราทั้งหมดเลยครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ได้จากวันนี้ไปเลยก็คือ ระดับคอเลสเตอรอลเนี่ยมันไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกกำหนดมาแล้วนะครับ แต่มันเป็นผลลัพธ์จากการเลือกเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันของเราเอง ตั้งแต่สิ่งที่เราเลือกกินในจานอาหาร ไปจนถึงการที่เราลุกขึ้นมาขยับร่างกายนี่แหละครับ
ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญที่สุดเลย พลังในการที่จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น มันอยู่ในมือของเราเองนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายนี้ อาจจะไม่ใช่แค่คำถามให้เราเก็บไปคิดนะครับ แต่อยากให้มันเป็นจุดเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่อย่างเดียวที่เราเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ อาจจะเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพหัวใจของเราในระยะยาวก็ได้ แล้วก้าวแรกที่เราจะเริ่มคืออะไรดีครับ